สวัสดีค่ะ เพจคุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตย วันนี้เสนอเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ ประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองที่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพโดยอาศัยหลักการของการแบ่งแยกอำนาจ และหลักการที่ว่าด้วยความถูกต้องแห่งกฎหมาย ผู้ปกครองประเทศที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นเพียงตัวแทนที่ได้รับมอบอำนาจให้ใช้อำนาจอธิปไตยแทนประชาชนซึ่งประกอบการปกครองตนเองของประชาชน โดยผ่านการเลือกตั้งเลือกสมาชิกผู้แทนราษฎรเพื่อไปบริหารและไปดูแลเรื่องกฎหมายและผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ส่วนการควบคุมการดูแลโดยประชาชนหรือการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน เช่นการยื่นเสนอหรือการแก้ไขกฎหมาย การยื่นถอดถอนนักการเมืองที่ประพฤติมิชอบ การแสดงความคิดในการทำประชาพิจารณ์ การออกเสียงในการทำประชามติ ระบอบนี้มีลักษณะเด่นอยู่ในการแข่งขันอย่างเสรี ระหว่างกลุ่มหรือพรรคการเมืองต่างๆ เพียงเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนส่วนมากค่ะ หลักการของระบอบประชาธิปไตย ก็จะประกอบด้วยอำนาจอธิปไตย หรืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรือบางทีก็เรียกกันว่าอำนาจของรัฐ เป็นอำนาจที่มาจากปวงชน และผู้ที่ได้รับอำนาจการปกครอง จะต้องได้รับความนิยมจากประชาชนในประเทศที่เป็นส่วนใหญ่นั่นเองค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือประชาชนมีสิทธิ์ที่จะมอบอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชนด้วยกันเอง โดยการออกเสียงเลือกตั้งตัวแทน เพื่อไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตนเอง เช่น การเลือกสสหรือสว โดยมีการกำหนดวันเลือกตั้ง และก็มีวาระการดำรงตำแหน่ง เช่น ทุกๆ 4 ปี หรือว่าทุก 6 ปีเป็นต้น 3. รัฐบาลจะต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน เช่น สิทธิในทรัพย์สิน สิทธิในชีวิต เสรีภาพในการพูด การเขียน การแสดงความคิดเห็น การชุมนุม โดยรัฐบาลจะต้องไม่ละเมิดสิทธิเหล่านี้ เว้นแต่เพื่อรักษาความมั่นคงของชาติ หรือเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย หรือเพื่อรักษาศีลธรรมอันดีงามและความเสมอภาคนั่นเอง 4. ประชาชนทุกคนมีสิทธิเสมอภาคกันในการที่จะได้รับการบริการทุกชนิดที่รัฐจัดให้ได้แก่สิทธิในการรับการรักษา สิทธิในการศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 ปี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย หรือจะเป็นในส่วนของการรับวัคซีนโควิดนั่นเอง 5. รัฐบาลถือกฎหมายและความเป็นธรรมเป็นบรรทัดฐานในการปกครอง และในการแก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ระหว่างชนกลุ่ม ใหญ่รวมทั้งจะต้องไม่ออกกฎหมายที่มีผลเป็นการลงโทษบุคคลย้อนหลังด้วย ระบอบประชาธิปไตยแบ่งออกเป็น2แบบคือแบบที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและแบบที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขแบบแรกมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขได้แก่ประเทศอังกฤษ เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน ญี่ปุ่น มาเลเซีย และประเทศไทย ส่วนแบบที่2เป็นแบบมีประธานาธิบดีเป็นประมุขได้แก่ฝรั่งเศส อินเดีย สหรัฐอเมริกา เป็นต้น ข้อดีและข้อเสียของระบบประชาธิปไตย ข้อดี เปิดโอกาสให้ประชาชนส่วนเสียงให้ประชาชนส่วนเสียงข้างมากดำเนินการปกครองประเทศ โดยประชาชนส่วนเสียงข้างน้อย มีสิทธิ์ที่จะดำรงอยู่และการคัดค้านการปกครองของฝ่ายข้างมากได้ ข้อดีข้อนี้มีส่วนทำให้เกิดผลดีต่อประเทศชาติโดยรวม เนื่องจากการตัดสินใจการทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่ด้วยเสียงข้างมาก นั้นย่อมอาจจะมีความถูกต้องมากและผิดพลาดน้อย ขณะเดียวกันฝ่ายเสียงข้างน้อยจะคอยเป็นกระจกเงาและท้วงติงผลเสียที่จะเกิดขึ้นโดยป้องกันมิให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้มีสิทธิเสรีภาพได้อย่างเสมอภาคกัน ไม่ว่าจะเป็นการที่จะออกมาเสนอความคิดเห็น จะเป็นคนมั่งมีหรือยากจน มีสิทธิ์ที่จะรวมตัวกันเป็นพรรคการเมือง และสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และประธานาธิบดี ซึ่งทำให้ประชาชนมีโอกาสเลือกคนดีและมีความสามารถเข้าดำรงตำแหน่ง ถือกฎหมายเป็นมาตรการหรือว่าเป็นมาตรฐานในการดำเนินการปกครอง โดยใช้กฎหมายบังคับแก่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนมั่งมีหรือคนยากจน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือประชาชนทั่วไป ยังผลให้ทุกคนเสมอภาค โดยการมีกฎหมายบังคับ ช่วยระงับความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับประชาชน และระหว่างประชาชนด้วยกันเอง โดยสันติวิธี โดยมีศาลเป็นผู้พิจารณาพิพากษาต่างๆ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งช่วยให้ประชาชนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสันติ โดยมีกฎหมายเป็นกรอบและความประพฤติของทุกคน ข้อเสียของระบบประชาธิปไตย เมื่อมีข้อดีแล้ว อันมีข้อเสียด้วย 2 ข้อเสียของประชาธิปไตย ก็คือจะมีความล่าช้าในการตัดสินใจ การทำการต่างๆ เนื่องจากว่าจะต้องมีการปรึกษาหารือผ่านขั้นตอนมากมาย เช่น ตรากฎหมายแต่ละฉบับต้องใช้บางเวลาบางครั้ง หลายสัปดาห์หรือว่าหลายเดือน เนื่องจากว่ามีการอภิปรายกันในสภา และการแก้ไขปรับปรุงมากกว่าที่จะประกาศใช้บังคับเป็นกฎหมาย ด้วยเหตุนี้ผู้นำของประเทศที่กำลังพัฒนาจึงมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขโดยรีบด่วน จึงมักคิดว่าระบบประชาธิปไตยอาจจะไม่เหมาะสมกับประเทศของตนนั่นเอง 2. ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการปกครองมาก ตัวอย่างเช่น ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั่วไปหรือว่าทั่วประเทศ หรือการเลือกตั้งประธานาธิบดี แต่ละครั้งต้องใช้เงินทองเป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละประเทศที่กำลังพัฒนามักคิดว่าประเทศที่ยากจนเกินไปอาจจะต้องใช้ระบบประชาธิปไตยได้ 3. อาจนำไปสู่ความสับสนวุ่นวายได้ ถ้าประชาชนส่วนมากในประเทศที่ใช้ระบบประชาธิปไตยไม่รู้จักใช้สิทธิเสรีภาพให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย รากฐานสำคัญของประชาธิปไตยที่สำคัญมี 5 ประการคือ 1. หลักการอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ประชาชนแสดงออกซึ่งการเป็นเจ้าของโดยใช้อำนาจที่มีกระบวนการการเลือกตั้งอย่างเสรีและทั่วถึงให้ได้มาซึ่งตัวผู้ปกครองและผู้แทนของตน 2. หลักเสรีภาพ ประชาชนทุกคนมีความสามารถในการกระทำหรือว่างดเว้นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามที่บุคคลต้องการตราบเท่าที่กระทำของบุคคลนั้นได้ ไม่ไปละเมิดลิขสิทธิ์ริดรอนสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น หรือละเมิดต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม และความมั่นคงของประเทศชาติ 3. หลักความเสมอภาค การเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงทรัพยากรและคุณค่าต่างๆของสังคมที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่ถูกกีดกั้นด้วยสาเหตุแห่งความแตกต่างทางชนชั้นวรรณะของสังคม ชาติพันธุ์ วัฒนธรรมและความเป็นอยู่ ฐานะทางเศรษฐกิจหรือด้วยสาเหตุอื่น 4. หลักการปกครองโดยกฎหมายหรือหลักนิติธรรม การให้ความคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ทั้งในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ ในเรื่องของทรัพย์สิน การแสดงออกการดำรงชีพ อย่างเสมอภาคนั้น โดยผู้ปกครองไม่สามารถใช้อำนาจใดๆ ลิดรอนเพิกถอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ และผู้ปกครองไม่สามารถใช้อภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมาย หรือเหนือกว่าประชาชนอื่นใด 5. หลักการเสียงข้างมาก ควบคู่กับการเคารพในสิทธิของเสียงข้างน้อย การตัดสินใดๆที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนหมู่มาก ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งผู้แทนของประชาชนเข้าสู่ระบบการเมือง การตัดสินใจของฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายตุลาการ ย่อมต้องถือเอาเสียงข้างมากเป็นที่ตั้ง และต่อเนื่องเป็นเกณฑ์การตัดสินทางเลือก โดยถือว่าเสียงข้างมากเป็นตัวแทนที่สะท้อนความต้องการข้อเรียกร้องของประชาชนหมู่มาก หลักการของเสียงข้างมากนี้ต้องควบคู่กันไป โดยการเคารพและคุ้มครองเสียงข้างน้อยด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อหลักประกันว่าเสียงข้างมากจะไม่ใช้วิธีการใช้พวกมากลากไปเพื่อผลประโยชน์ของตนเองอย่างสุดโต่งแต่ต้องดำเนินการเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งหมด เพื่อสร้างสังคมที่ประชาชนเสียงข้างน้อย รวมทั้งชนกลุ่มน้อยผู้ด้อยโอกาสต่างๆ สามารถอยู่ร่วมกันกับประชาชนกลุ่มอื่นๆได้อย่างสันติสุข โดยไม่มีการเอาเปรียบกัน และไม่มีการสร้างความขัดแย้งในสังคมจนมากเกินไป ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจคุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตย เป็นเพจที่ส่งเสริมเผยแพร่ การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ